กำลังเกิดหลายเลยจ้า มารอบนี้หลายคักกว่าเก่าพี่น้องตรงนี้ นะ อีหลายคักมาพี่เร็วๆนะ ป๊าด ใช่ละ เอา เอาซับอันนี้แล้วบ่ไม่เห็นเนาะ โอ้ยขึ้นทั้งหัว เออเก็บไปน้ำใส่ตะกร้า ไปย่างเก็บอีกไป เอาตะกร้ามาไว้ให้แม่ให้สิใส่ ให้จะใส่ ตะเกียบ ลาไปย่างเก็บหมักหอยไป อ๋อพี่น้องตุมุที่มิไปตาฮัก เห็นเนาะนอนอยู่หม่องไหน อือหือ อ๋อพี่น้องเอาเอา กำลังสุก มันนี่แดด แดดช่วง บ่าย อุ้ยห่อน อันนี้ดึงเอาเลยเอา ได้ขาสั้นก็ช่าง พี่น้อง ดอกนึง พี่น้อง พี่น้องพี่ ใส่จะแก่ดอกนี้ก็ได้ อันนี้ดอกหนึ่งดีน้ำหิน หนึ่งดอก พี่น้องอีดอก ห่อนคัก เอาเอาหอนยาก ตะมะ ว้าว สวยป่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเห็น ฝนตกใจไม่ได้ขี้ดิน ปตามาใส่ไม่หรอกเองเวลา